ที่จริงเนี่ยเดินจงกรมนะ เดินสบายๆ เดินแบบ เราเคยเดินยังไงก็เดินอย่างนั้น เดินด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย เวลา เดินจงกรมเนี่ยเดินแบบ เวลาเราเดินช้อปปิ้งเดินยังไงนะก็เดินอย่างนั้นแหละ เราเมื่อยแล้วเราไขว้หลังก็ได้ เรา เปลี่ยนท่าบ้างเอามือมา กอดอกบ้างก็ไม่มีปัญหาสำคัญว่าเรามีสติหรือเปล่า
หมายถึงว่าการเดินจงกรมนี่ก็ไม่ใช่เดินก้าวย่างก้าวย่างไปช้าๆอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็คือในการเดินในชีวิตประจำวัน
เดินด้วยความรู้สึกตัว เนี่ยแหละเดินจงกรมแล้ว
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆก็ปรับตัวเองไปคือให้รู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาถูกไหมคะ
ก็รู้เท่าที่รู้ได้
ค่ะ
เอาใจมาคลอเคลียอยู่กับร่างกายสบายไปเรื่อยสักช่วงหนึ่งถ้าหลักนะคือ ถ้าเข้าใจหลักว่าคำบริกรรมหรือลมหายใจเนี่ยเป็นแค่เครื่องหมาย เวลาเราเดินนะ เราใช้หลักนี้ก็ได้ ใช้ การเคลื่อนเป็นเครื่องหมาย เวลาเราเดินเนี่ยถ้าเราเดินสบายเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า ร่างกายเนี่ย มันเคลื่อน อย่างถ้าเราเดินแบบเดินทอดน่องบ้างเดินแบบไม่เกร็งนะไม่ต้องสวยมากไม่ใช่แคทวอล์กไม่ใช่โยธวาทิตไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเดินแบบเดินอ่ะเดินแบบเดินมาทั้งชีวิตอ่ะเดินแบบที่ยังไม่ได้มาเรียนธรรมะเดินยังไงก็เดินอย่างนั้น เดินอย่างนั้นเนี่ยแล้วแค่เอาใจนะไปอยู่ที่การเคลื่อนไม่ได้จับไว้ที่การเคลื่อนแน่นๆอย่างเรา การเคลื่อนเนี่ยมันรู้สึกด้วยใจ อย่างเราทดลองมือไว้ข้างหลังเนี่ยเราแบมือกำมือเนี่ยเราไม่ต้องมอง มันจะรู้สึกได้ว่ามีมวลขยับ ก็มันรู้ด้วยใจฮะเราจะรู้สึกว่าการเคลื่อนของใจเนี่ยการเคลื่อนของร่างกายจริงๆมันรู้ได้ด้วยใจตาไม่ต้องเห็น ไม่ได้จ้องลงไปไม่ได้จับไว้ที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง นี่เราเดินไปเนี่ยร่างกายเราโยกไปโยกมาเราจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่จับอะไรไว้แน่นๆนะเราจะรู้สึกว่า ใจเนี่ยจะคลอเคลียอยู่กับมวลบางอย่าง อย่างสมมุติว่าสะโพกหรือน้ำหนักเนี่ยมันเคลื่อนร่างกายมันโยกอย่างเราทดลองทุกคนทดลองก็ได้เรานั่งโยกไปโยกมา อย่างโยกไปโยกมาสบายๆนะไม่บังคับตัวเองเนี่ย ใจไม่เครียดนะไม่แน่น นึกออกป่ะใจไม่แน่นไม่ได้จ้องอะไร มันรู้อยู่ในทีว่า มีมวลขยับอยู่ รู้สึกไหมแล้วก็รับรู้อย่างอื่นได้ด้วย ถ้ามีภาษาอะไรแรงกว่านี้ น่าสนใจมากกว่าการเคลื่อนของกายนะ มันก็ไปรับรู้อย่างนั้น รู้สึกแล้วพอไม่รับรู้อย่างนั้นคือมันหลงไปแล้ว มันหลงไปแล้วก็ รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละรู้ว่าหลงไปแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ เหมือนเดิมก็เอาใจมาคลอเคลียอยู่กับกายอีกให้กายนี้เป็นเป้า เป็นเครื่องหมาย ทำงั้นแหละ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ไหนๆเราอยู่ตรงช่วงเดินจงกรมแล้ว ขอกราบอนุญาตคุณประสานนิดนึงนะคะ ให้ความเมตตาญาติธรรมสอนวิธีการเดินจงกรมด้วยค่ะ ขอกราบอนุญาตค่ะ
อาจจะให้ผมเดินให้ดู หรือไง เดินจงกรมเนี่ยจริงๆง่าย เมื่อกี้อธิบายไปแล้ว ตลอดชีวิตนะเคยเดินยังไงก็เดินอย่างนั้น ถามว่าไขว้หลังได้ไหมได้แกว่งแขนได้ไหมได้ สำคัญคือมีสติ รู้สึกตัว ยัง ฮะ วิ่งได้ไหมเหรอ มันก็พอได้อยู่นะแต่ถ้ามันเร็วมากเนี่ย มันจะหลงมันจะจับอะไรไม่ค่อยได้ หลักนะอย่างพวกเราเนี่ยเมื่อกี้สอนให้พวกเราโยก นี่โยกไปโยกมาอย่างเงี้ย รู้สึกไหมเราไม่ได้ปฏิบัติคือพอเราไม่เป็นนักปฏิบัตินะเราแค่รู้สึกถึงร่างกายที่โยกเนี่ย น้ำหนักนะมวลมันโคลงไปโคลงมาใจมันสบาย สักช่วงหนึ่งใจมันต้องแอบไปคิด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ขณะที่แอบไปคิดนี่คือหลงไปแล้ว หลงไปแล้วก็แล้วกันรู้เมื่อไหร่ก็ มาคอเคลียร์อยู่ที่ร่างกาย วิธีการเดินจงกรมเคยเดินไงก็เดินอย่างนั้นผมจะเดินให้ดู คือจริงๆเวลาเราเดินไปห้องน้ำนะเราก็เดินจงกรมได้ เดินไปทำงานเราก็เดินจงกรมได้เมื่อใดก็ตามที่เรา เดินด้วยความรู้สึกตัว เมื่อนั้นก็เดินจงกรม เดี๋ยวมันมีหลักอยู่แค่ว่าที่หัวทางจงกรมกับที่ปลายทางจงกรมเนี่ยเราต้องหยุด หยุดนิดนึง หยุดเพื่ออะไร คือบางทีเราเดินเนี่ยถ้าเราถึงหัวทางจงกรมหรือปลายทางจงกรมถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเวลาเราจะหมุนตัวนะบางทีหมุนแล้ว จิตมันเคลื่อนจิตมันกระเด็นออกไปยกเว้นพวกที่เพ่งแรงๆนะพวกนั้นไม่กระเด็นอ่ะมันเพ่งจนเต็มที่แล้วยังไงก็ไม่กระเด็น เริ่มต้นเนี่ยยืนด้วยความรู้สึกตัว คุณจะ อยู่ท่าไหนก็ได้แขนขามืออยู่ตรงนี้ก็ได้มันไม่มีข้อบังคับ เดินด้วยความรู้สึกตัวเนี่ยเริ่มต้น เนี่ยให้ยืนก่อน ยืนด้วยความรู้สึกตัวสบาย สมมตินี่คือหัวทางจงกรมก็ยืน ทำความรู้สึกตัว คุณจะยืน1นาทีครึ่งนาที หรือนานแค่ไหนก็แล้วแต่ยืนมีความรู้สึกตัวสบาย รู้สึกว่ามีความรู้เนื้อรู้ตัวดีแล้วก็เริ่มเดิน ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ก้าวสั้นก้าวยาวไม่มีปัญหาทั้งสิ้น ก็เดินไปสบายๆ มีความรู้สึกตัวอยู่เห็นกายเคลื่อนเนี่ย ถามว่ามือห้อยอย่างนี้สมมุติว่าเดินมาหลายรอบแล้ว แกว่งหลายรอบแล้วเมื่อย ถามว่าทำอย่างนี้ได้ไหม ได้ พอสุดทางจงกรมปุ๊บเราก็ยืน รู้เนื้อรู้ตัวสบายๆเสร็จแล้วเราก็หมุนกลับ หมุนกลับเนี่ย ยืนก่อน ยืนทำความรู้สึกตัวก่อนสักช่วงหนึ่งสบายเสร็จแล้วเราค่อยเดิน เวลาเดินก็ เดินสบายอ่ะ ก็แค่เดินรู้ตัว พอถึงปลายทางจงกรมก็ยืนแป๊บหนึ่งรู้สึกตัว หมุนกลับ หมุนกลับก็ยืนสักพักหนึ่งเราก็เดินต่อ ทีนี้ถ้าวันไหนฟุ้งแรง ฟุ้งมากเลย เคยเดินตรงนี้มันยาวไป เราเดินฟุ้งแรงเราก็เดินสัก 3-4 ก้าวโหรู้สึกฟุ้งแรงอ่ะมันหลงตลอดเวลาเราก็ยืนสักพักหนึ่งยืนรู้สึกตัวก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเราค่อยเดินต่อ ถามว่าต้องเดินตรงขนาดแบบ มีเส้นอะไรไหมเปล่าคุณเดินแล้วคุณเอียงมาตรงนี้นิดนึงได้ไหมทำไมจะไม่ได้ก็มีสติอยู่อ่ะ มันสำคัญที่ รู้สึกตัวหรือเปล่ามีสติหรือเปล่าไม่ได้สำคัญที่เดินท่าไหนไม่ต้องเดินตรงมากร่างกายไม่ได้เกร็งนะกล้ามเนื้อผ่อนคลายเดินอย่างมีความสุข
อยากทราบว่าเดินจงกรมควรจะสักประมาณกี่ก้าวถึงจะกลับตัวค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกันบาง เราต้องไปดูของเราเอง บางคนเนี่ย อาจจะ19กำลังดี คือถ้าระยะเดินเนี่ยนะ ไกลมากก็ไกลเกินไปนะ มันจะมีช่วงเขาเรียกช่วงหย่อน มันจะหลงยาว นี่บางคนเนี่ยถ้าใกล้มากถ้าเดินไม่กี่ก้าวแล้วก็กลับเดินไม่กี่ก้าวก็กลับคนบางคนขี้รำคาญ ขี้รำคาญนะแป๊บเดียวหยุดแป๊บเดียวหมุน เดินแล้วหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเราดูตัวเราเองเดินนะ สบายมีความสุขแล้วก็เดินแล้วมีสติมีความตั้งมั่นที่ระยะขนาดไหนก็ขนาดนั้น เราอยู่ในห้องแคบๆเราก็เดินแค่ 2-3 ก้าวแล้วเราก็หมุน ก็ไม่มีปัญหา คือเวลาถาม คนจำนวนมากนะจะชอบถามคำถามที่ฟิกซ์มากว่า เวลาภาวนานะต้องทำยังไง ต้อง1 2 3หรือไม่ใช่หรอกคือเราดูวิธีการทำในรูปแบบของเราเนี่ยเราจะเลือกยืนเดินนั่งนอนหรือเราจะเดิน สั้นเดินยาวหรือเราจะทำอะไรเนี่ยให้ดูอย่างนี้วิธีเลือกเนี่ยไม่ใช่เลือกอันที่เราชอบมาก บางทีชอบมากนะทำแล้วไม่เจริญก็มี บางทีชอบนั่งมากเลยแต่นั่งทีไรหลับทุกทีอย่างเงี้ย เราเลือกยังไงเราเลือกเราใช้ วิธีการภาวนาแบบไหนแล้วสติเกิดบ่อย ทำมันนั้น หรือจิตตั้งมั่น ทำมันนั้น ไม่ใช่เรื่องอันที่ชอบมากนะ ให้เลือกอันที่ ทำแล้วใจไม่เครียด แล้วเกิดสติเกิดบ่อย มีความสุข นึกออกป่ะมันไม่ใช่ว่า งั้นแต่ละคนเหมือนกันไม่เหมือนหรอก เราเรียนนะเราจะเรียนได้แต่หลัก หลักจะเหมือนกันหลักเหมือนกันคือมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนี่เหมือนกัน แต่เทคนิคในการทำในรูปแบบของแต่ละคนนะ ไม่เหมือนกันหรอกคนบางคนนะเดินจงกรมก็เดินไปเฉยๆรู้สึกตัว คนบางคนนะเดินด้วยสวดมนต์ด้วยก็มี คนบางคนเดินด้วยบริกรรมด้วย ถามว่าอะไรถูกมันได้ทั้งนั้นแหละขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วิธีไหนแล้ว เรามีความสุขไม่เครียด เกิดสติ จิตตั้งมั่นเราก็ใช้วิธีนั้น อะไรก็ได้